คุณเชื่อไหมครับว่าในมุมมองของการทำธุรกิจเนี่ยทุกครั้งที่มีวิกฤตจะมีโอกาสที่เป็นโอกาสใหญ่โตมากมายมหาศาลซ่อนอยู่เสมอ และธุรกิจที่เป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลก 2 บริษัทที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังวันนี้ครับเติบโตมาได้เพราะวิกฤตอย่างสงคราม นั่นก็คือธุรกิจยานยนต์ที่มีชื่อว่า BMW และ Honda Motor 2 บริษัทนี้คือค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับเผื่อใครที่ไม่รู้นะ BMW เนี่ยจริงๆเป็นเจ้าของหลายแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น BMW เอง Rolls-Royce หรือแม้กระทั่ง Mini Cooper และ Honda เองก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับที่ควบรวมกับรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆ มากมาย จนกลายเป็น group company ที่ใหญ่โตแล้วก็ไปท้าชิงตลาดโลกได้อย่างน่าสนใจมากๆ 2 บริษัทนี้เกิดขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันก็คือช่วงสงคราม และในจุดที่มันตกต่ำสุดๆเนี่ยอย่างช่วงสงครามครับสองคนนี้สร้างธุรกิจมาได้ยังไง เติบโตมาได้เพราะอะไร และกลยุทธ์การตลาดที่ทำให้เขาเติบโตไประดับโลกอย่างทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรบ้างวันนี้ ผม NopPongsatorn จะพาคุณไปถอดบทเรียนธุรกิจจาก 2 บริษัทนี้ให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะผมเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ ไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ วันนี้ล่ะโปรแกรมลางานที่ใช้ง่ายที่สุดในโลก คนลากับคนอนุมัติใช้งานบนไลน์ได้เลย พนักงานก็เช็ควันลาได้แบบเรียลไทม์แล้วภายในวันนี้ลาเนี่ยยังมีวันนี้มาด้วยนะครับ บันทึกเวลาเข้าออกงานผ่าน location ตัวต้องอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่สาขาเท่านั้น ถึงจะลงเวลาได้ วันไหน work from home ก็เปิดโหมด work from home ได้ คนที่เป็นหัวหน้าหรือว่า HR ก็สามารถดึง report ได้ง่ายๆ จะเอาไปคีย์เงินเดือน จ่าย OT คีย์โบนัสก็ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ยังมีแจ้งเตือนว่าวันนี้ใครมา วันนี้ใครลาได้แบบเรียลไทม์ทุกวันผ่านไลน์กรุ๊ปครับ บริษัทไหนที่อยากเอาไปใช้ ใช้โค้ดชื่อผม NOP รับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรีในเดือนแรก พร้อมกับพิเศษสุดๆ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันแบบ full service ไปเลยครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายๆครั้งเราเสียดายนะครับที่เวลาเราเล่าประวัติธุรกิจดีๆแบบนี้โดยเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยเราเสียดายที่ความรู้ดีๆมันถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับก็เลยเป็นที่มาครับที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังและหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับดังนั้นก่อนไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับซึ่งถ้าจะพูดถึงประวัติของ BMW เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครับบริษัทแห่งนี้นะครับมีจุดเริ่มต้นมาจากชื่อ Rapp Motor Work ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินนะครับซึ่งก่อตั้งโดยคุณคาร์ล รัปในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีและในภายหลังเนี่ยบริษัท Rapp Motor Work นะครับก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Bavarian Motor Work หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ BMW นั่นเอง ลูกค้าหลักๆของบริษัท BMW นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ก็คือรัฐบาลเยอรมันนั่นเอง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยความต้องการเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะครับที่เยอรมันเนี่ยมีความต้องการเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเครื่องบินเนี่ยแหละครับซึ่ง BMW ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับที่ผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินให้กับรัฐบาลเยอรมัน เพียงแต่ว่าสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับในเวลานั้นเองเนี่ย BMW คือผู้ที่ผลิตเครื่องยนต์ของเครื่องบินได้อย่างโดดเด่นที่สุด เครื่องยนต์ในสมัยนั้นครับก็จะต้องมีส่วนประกอบที่เรียกว่าลูกสูบครับซึ่ง BMW คือเจ้าแรกนะครับที่ใช้เทคโนโลยีการขึ้นการหล่อลูกสูบเนี่ย ด้วยอลูมิเนียมครับซึ่งนั้นนับเป็นครั้งแรกของโลกเลย ก็เลยทำให้เครื่องยนต์ของ BMW เนี่ยมีน้ำหนักเบากว่าคู่แข่ง และนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ในปี 1919 เนี่ยเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์ของ BMW นะครับตอนนั้นเนี่ยใช้ชื่อรุ่นว่า BMW 4 ก็เป็นเครื่องบินที่สร้างสถิติบินได้สูงที่สุดในโลก แต่ว่าหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่1ครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเยอรมนีเนี่ยแพ้สงคราม ผลจากการแพ้สงครามครับทำให้แต่ละประเทศครับก็จะมีการลงนามนะครับเซ็นสัญญา เป็นบันทึกข้อตกลงครับว่าผู้แพ้เนี่ยจะต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามอะไรบ้าง และจะมีอะไรบ้างที่ทำได้และทำไม่ได้ และหนึ่งในสิ่งที่ทำไม่ได้ครับก็คือประเทศที่แพ้สงครามเนี่ยห้ามผลิตนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็รวมถึงเครื่องบินด้วย หลักๆสัญญาฉบับนี้นะครับเป็นสัญญาที่ชื่อว่าสนธิสัญญาแวร์ซายก็เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้เกิดสงครามอีกนั่นแหละ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นเสร็จ บริษัท BMW เนี่ยที่ตั้งแต่แรกเลยนะครับก่อตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะทำเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบิน ตอนนี้ครับลูกค้าหลักก็คือรัฐบาลเยอรมนีบอกว่าไม่แล้วไม่ต้องการผลิตเครื่องบินแล้ว ไม่สามารถผลิตเครื่องบินได้แล้ว แล้วบริษัท BMW ทำอะไรดีครับ ตอนนั้นเนี่ยวิศวกรของ BMW นะครับก็ต้องหันไปทำหลาย ๆ อย่างเลย เพื่อที่จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาให้บริษัทเนี่ยอยู่รอดได้ ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าตอนนั้น BMW เนี่ยตกอับถึงขั้นที่ต้องไปผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์รถไฟต่างๆ นานา เพื่อที่จะให้มีรายได้เข้าบริษัท จุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัทครับคือปี 1923 ตอนนั้นนะครับทีมวิศวกรของ BMW เนี่ยได้ออกแบบสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมา จากความเชี่ยวชาญเดิมของตัวเอง นั่นก็คือการผลิตเครื่องยนต์ครับ แต่ว่าคราวนี้เครื่องยนต์ไม่ได้เอาไปลงกับเครื่องบิน แต่ทำไมครับ ดูว่าตลาดตอนนั้นเนี่ยต้องการอะไร เราลองนึกย้อนกลับไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเยอรมนีแพ้สงคราม ประชาชนนะครับก็ไม่ได้มีรายได้มากเท่าไหร่นัก transportation หรือว่าการขนส่งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปได้โดยง่าย ครั้นจะให้ครอบครัวต่างๆ ที่เป็นชาวเยอรมันเนี่ยเก็บตังค์ไปซื้อรถยนต์คันใหญ่ๆ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน ซึ่งก็เลยทำให้ในตอนนั้นครับ BMW เนี่ยตัดสินใจที่จะเปิดตัวรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละในปี 1923 ซึ่งมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับก็ไปเปิดตัวครั้งแรกในงานเบอร์ลินมอเตอร์โชว์ภายใต้รุ่นที่มีชื่อว่า R32 ซึ่งนั่นนับเป็นครั้งแรกนะครับที่ BMW เนี่ยเข้ามาเล่นตลาดยานยนต์ที่จะขายให้กับพลเรือน แล้วก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าคนเนี่ยให้ความสนใจกับรถมอเตอร์ไซค์ของ BMW เป็นจำนวนมาก ซึ่งจากจุดนั้นเองครับเป็นจุดที่ทำให้ BMW เนี่ยเริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คือเริ่มมีการจ้างงานมากขึ้น เริ่มมีการผลิตมากขึ้น ขยายโรงงานขนาดใหญ่ขึ้น เพราะว่ามีความต้องการที่จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมาก จริงๆ นอกจากเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับยังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นนิดหน่อยใน BMW ด้วยครับ คือจากตอนแรกเนี่ยถือหุ้นโดยกลุ่มครอบครัวหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนั้นครับมีอีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการเฉพาะในส่วนของมอเตอร์นะครับ BMW Motor เนี่ยออกไปจาก BMW จำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้ BMW มีทั้งมอเตอร์ที่ทำพวกเครื่องยนต์นี่แหละ แต่ว่าขายให้รัฐบาลเยอรมัน ซึ่งตอนนั้นไม่มีความต้องการแล้ว แล้วก็ไปทำอุปกรณ์รถไฟ อุปกรณ์ทำการเกษตร ตัว BMW Motor เนี่ยดูจะไม่มีรายได้มากที่สุด ก็เลยมีบริษัทนะครับเข้ามาซื้อไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทนั้นเนี่ยเป็น BMW อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นเนี่ยน่าจะนับเป็นก้าวสำคัญนะครับ เพราะว่า 5 ปีให้หลังในปี 1928 เนี่ยด้วยวิสัยทัศน์ของผู้ถือหุ้นนะครับก็เข้าไปซื้อบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งก็เป็นบริษัทรถยนต์ที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับแต่การซื้อกิจการครั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้ BMW เนี่ยได้เป็นเจ้าของบริษัทดังกล่าวและมี license หรือว่ามีใบอนุญาตในการผลิตรถยนต์พูดง่ายๆก็คือได้รับอนุญาตในการผลิตรถยนต์ก็เป็น license ที่ได้มาจากการซื้อกิจการในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือ Austin Motor ของประเทศอังกฤษซึ่งหลังจากที่ได้ license นะครับการอนุญาตให้ผลิตรถยนต์ได้มาแล้วเนี่ยทีมวิศวกรของ BMW ก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะผลิตรถยนต์ออกมาให้ได้ซึ่งในปี 1928 เนี่ย BMW ก็ได้เปิดตัวรถยนต์คันแรกของตัวเองนะครับก็คือ BMW 315 PS ซึ่งก็น่าจะเป็นแค่รถยนต์ธรรมดาคันหนึ่งเลยครับถ้า BMW เนี่ยไม่ได้ส่งคันนี้เข้าไปแข่งนะครับในรายการแข่งขันรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่รายการหนึ่งที่มีชื่อว่า Alpine Rally ครับและปรากฏว่าชนะในรายการนั้นก็เลยทำให้ BMW มีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีครับในแวดวงรถยนต์เพราะบริษัทอะไรเนี่ยส่งรถยนต์เข้ามาแข่งขันครั้งแรกในรายการนี้ก็ชนะได้ที่ 1 ไปเลยคนก็เลยเริ่มรู้จัก BMW ครับส่วนตำนานของ BMW ครับเกิดขึ้นใน 5 ปีหลังจากนั้นครับก็คือหลังจากที่ชนะการแข่งขันใน Alpine Rally แล้วครับ 5 ปีหลังจากนั้นวิศวกรของ BMW ออกแบบรถยนต์รุ่นใหม่ที่คราวนี้นะครับมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือมีกระจังหน้าแบบคู่ภายใต้ชื่อรุ่น BMW 303 ครับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย BMW ก็ออกรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาโดยใช้กระจังหน้าคู่แบบนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เป็นสัญลักษณ์ของ BMW ที่เราเห็นกันอย่างทุกวันนี้ซึ่งนั่นกลายเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นนะครับของ BMW ที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยนะครับแต่คุณจำได้ไหมครับว่าเยอรมันเข้าสู่สงครามอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นเรื่องราวตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้ว BMW ก็ฟื้นฟูเรื่อยมาใช่ไหมครับปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 อีกแล้วครั้งนี้ครับรัฐบาลเยอรมันก็ลุกขึ้นมาทำศึกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการสั่งให้บริษัท BMW เนี่ยผลิตเครื่องยนต์นะครับให้กับกองทัพอากาศอีกครั้งซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 เช่นกันแต่การแพ้ครั้งนี้ครับเป็นการแพ้ที่ราบคาบกว่าเดิมเยอะเลยและคนที่เสียหายก็ไม่ใช่แค่รัฐบาลเยอรมันแต่ยังรวมถึงแผนการผลิตนะครับของ BMW ด้วยภาพนี้นะครับคือภาพที่ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ของ BMW ครับว่าจากการเสียหายในครั้งนั้นเนี่ยแทบจะทำให้ BMW ไม่เหลืออะไรเลยแต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของ BMW ได้อย่างดีเพราะ BMW มีความตั้งใจว่าหลังจากนี้เราจะไม่ฝากไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอีกแล้ว BMW จะต้องกลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งแล้วก็เติบโตไปในตลาดโลกได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เยอรมนีช่วงนี้มีดราม่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้โรงงานของ BMW แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็เข้าสู่ภาวะขาดทุนด้วยรัฐบาลไม่ได้มีเงินจ่ายแล้วโรงงานก็เสียหายทั้งหมดก็เลยมีดีลหนึ่งนะครับที่เกือบจะเกิดขึ้นแล้วก็คือดีลที่เจ้าของ BMW เนี่ยต้องไปหาผู้ถือหุ้นรายใหม่เข้ามาลงทุนและหนึ่งในคนที่สนใจนะครับคุณเชื่อไหมครับนั่นคือบริษัท Daimler ซึ่ง Daimler คือใครก็คือเจ้าของ Mercedes-Benz นั่นเองก็มีการเจรจาทำดีลกันนะครับแต่ว่าเกิดการคัดค้านนะครับจากทั้งคนงานผู้ถือหุ้นรายย่อยแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายนะครับที่รักในตัว BMW ว่าอย่าไปรวมกับเบนซ์มันเลย ก็เลยเป็นที่มาครับที่ผู้ถือหุ้นของ BMW เนี่ยต้องพยายามไปหาทางหาเงินกู้หานักลงทุนรายใหม่ๆเข้ามา สุดท้ายเรื่องราวนั้นก็ผ่านมาได้ โดยที่ไม่ได้ปิดดีลนะครับกับเดมเลอร์หรือว่าเบนซ์คราวนี้ครับเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของ BMW นะครับ BMW ก็ออกมาอีกหลายรุ่นเลย รุ่นที่ทำให้ BMW เนี่ยขายดีแล้วก็กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งคือ BMW 1500 คือขายดีมากนะครับคนเยอรมันก็ชอบคนในยุโรปเองก็ชอบ และครั้งนี้ครับจากความสำเร็จตรงนี้ ทีมผู้บริหารของ BMW ก็รู้แล้วว่าต้องไม่จำกัดอยู่แค่ในเยอรมนี ก็เลยเป็นที่มาที่ออกนอกประเทศครั้งแรกในปี 1972 ครับ BMW ไปตั้ง plant นะครับที่เซาท์แอฟริกา และในปีเดียวกันนั้นเองครับบอร์ดของ BMW เนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำเร็จของตัวเองตั้งแต่ตอนแรกก็คืออะไรจำได้ไหมครับ เปิดตัวรถยนต์รุ่นหนึ่งมา ไปแข่งในรายการแข่งรถใหญ่ๆ แล้วก็ชนะมาคนเลยรู้จัก BMW มากขึ้น ครั้งนี้ครับในปี 1972 เนี่ยผู้บริหารของ BMW ก็เลยจัดตั้ง BMW Motorsport ขึ้นมา เพื่อที่จะ support นะครับรายการทำรถยนต์เพื่อแข่งขันโดยเฉพาะ ก็เป็นบริษัทลูกนะครับภายใต้ BMW Group ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ BMW Motorsport เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้หลายคนทั่วโลกรู้จัก BMW ถึงรายการไหนจะไม่ชนะ แต่คนก็ได้เห็นถึงความเท่แล้วก็ดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวของรถยนต์ BMW แล้วก็อยากได้ BMW ไปครอบครอง ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมาสู่ยุครุ่งเรืองของ BMW ละ ปีถัดมาครับ 1973 เนี่ย BMW ก็ไปตั้ง Headquarter นะครับสำนักงานใหญ่ที่มิวนิกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับสำนักงานใหญ่แห่งนี้ยังคงใช้งานอยู่นะครับและใครที่ไปเมืองมิวนิกคุณก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่ BMW Museum ได้ อันนี้เป็น museum ที่ดีมากๆนะครับผมไปมาแล้ว ใช้เวลาทั้งวันก็ไม่พอ และจุดเปลี่ยนอย่างก้าวกระโดดนะครับที่ทำให้ BMW Motor เนี่ยสามารถไปไกลทั่วโลกได้ ก็คือการที่กระโดดเข้าไปแข่งในตลาดอเมริกาในปี 1994 ครับ BMW นะครับไปตั้ง plant ที่เซาท์แคโรไลนาเพื่อสร้างรถยนต์รุ่นใหม่รุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งครับ นั่นก็คือ BMW C3 Roadster ซึ่งใช้รุ่นนี้นะครับในการตีตลาดสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันนี้ plant นี้ยังคงดำเนินการผลิตให้ BMW อยู่นะครับในรุ่น X3 X4 X5 แล้วก็ X6 การเติบโตของ BMW ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ และคุณเชื่อไหมครับว่าไม่ใช่แค่กลยุทธ์ในเรื่องของการขยายตลาดเท่านั้น แต่กลยุทธ์ในเรื่องของการเงิน BMW ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน เมื่อบอร์ดของ BMW ครับตัดสินใจที่จะใช้เงินสดที่ได้มาจากการทำกิจการเนี่ยไปขยายธุรกิจทั้งเรื่องของการขยายกิจการในการไปตั้งโรงงานผลิตตั้ง sales gallery ไว้ขาย แต่ก็ยังมีเงินอีกจำนวนหนึ่งครับที่เอาไปซื้อแล้วก็ลงทุนกับกิจการใหม่ๆซึ่งในปี 1994 นะครับ Super Visionary Board ของ BMW เนี่ยตัดสินใจที่จะเอาเงินไปลงทุน ซื้อกิจการนะครับของรถยนต์ที่มีชื่อเสียงและมีตำนานมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ Rover Group นะครับจากประเทศอังกฤษ ภายใน Rover Group ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่ Land Rover Rover MG Triumph แล้วก็แบรนด์ที่เรารู้จักกันอย่าง Mini นั่นเอง การตัดสินใจครั้งนี้นะครับบอร์ดการเงินของ BMW เนี่ยก็คือเล็งเห็นว่า range ต่างๆที่ BMW จะเข้าไปทำการตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถจับกลุ่มได้ทุกเพศทุกวัย ก็เลยมองว่ากลยุทธ์ในการซื้อกิจการครั้งนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับภายหลังนะครับ BMW ก็ขาย Rover Group นี้ต่อไปให้บริษัทอื่นอีกที ซึ่งการขายต่อครั้งนี้นะครับคือขายไปทุกแบรนด์ยกเว้น Mini ที่ BMW อยากจะเก็บไว้เอง แล้วเขาก็เปลี่ยนแผนในออกซฟอร์ดนะครับที่อังกฤษของเขาทั้งหมดเนี่ยมาผลิตมินิอย่างเดียว ซึ่งก็อย่างที่คุณรู้แหละครับมินิก็กลายเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากๆที่ BMW ซื้อมาในวันนั้น นอกจากดีลนั้นในปี 1994 นะครับในปี 1998 BMW ตัดสินใจทำดีลครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการซื้อกิจการของ Rolls-Royce ตำนานอันมีชื่อเสียงอย่างยาวนานของวงการรถยนต์นะครับก็คือซื้อมาหมดตั้งแต่เรื่องแบรนด์เรื่องแผนการผลิตนะครับแล้วก็เอาเข้ามาผสมผสานกับวิศวกรรมของ BMW จนออกแบบมาเป็น Rolls-Royce โฉมใหม่นะครับแล้วก็เริ่มออกมาให้เห็นกันตั้งแต่ปี 2003 นั่นคือ Rolls-Royce ภายใต้การดูแลของ BMW เป็นต้นมา จนในปี 2016 ที่ผ่านมานะครับ BMW ก็เพิ่งจะฉลองครบรอบ 100 ปีไป ผมเชื่อว่าประวัติของ BMW ที่คุณได้ฟังในวันนี้นะครับก็คงจะได้เห็นแหละว่า BMW เนี่ยจากแรกเริ่มเดิมทีเลยที่เป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินนะครับมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการแพ้สงครามโลกแล้วห้ามผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินต้องไปผลิตอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์ในรถไฟจนตั้งตัวได้จากการขายมอเตอร์ไซค์แล้วก็กลายเป็นคนที่ผลิตรถยนต์ได้แพ้สงครามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งทั้งหมดที่ว่าวันนี้ผมคิดว่านี่คือเหตุผลนะครับที่เวลาเราพูดถึงความยิ่งใหญ่ของ BMW เนี่ยเขาไม่ใช่แค่แบรนด์ที่มีชื่อหรือว่ามีโลโก้แต่ว่ามันมีตำนานมันมีประวัติศาสตร์อยู่ในนั้นมากมายและผมก็เชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับของ BMW หลังจากนี้ไปอีกปิดท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจครับสัญลักษณ์ของ BMW ที่คุณเห็นกันเป็นสีฟ้าสีขาวในวงกลมนั่นก็มาจากสัญลักษณ์ของใบพัดใบพัดของอะไรครับก็คือใบพัดของเครื่องบินเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นธุรกิจของเขาโรงงานผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินส่วนสีฟ้าและสีขาวที่คุณเห็นอยู่ในสัญลักษณ์ของ BMW นี้ก็มาจากสีประจำแคว้นของบาวาเรียจุดเริ่มต้นของ BMW หรือ Bavarian Motor Works นั่นเอง
ประวัติของบริษัท Honda นะครับเริ่มต้นมาจากชายที่มีชื่อว่าโซอิจิโร่ฮอนดะนะครับซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่ 17 พฤศจิกายนครับปี 1906 เขาเกิดขึ้นมาในครอบครัวเล็กๆนะครับที่มีอาชีพเป็นช่างซ่อมจักรยานครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ครอบครัวนี้ยึดถือกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ว่าโซอิจิโร่เนี่ยเป็นเด็กที่มีความทะเยอทะยานนะครับแล้วก็เอาจริงเอาจังเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยที่เขาทำงานอยู่กับคุณพ่อเนี่ยเขาตั้งใจศึกษาทุกอย่างตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยครับไม่ใช่แค่ช่วยส่งอุปกรณ์ให้คุณพ่อหรือว่าช่วยรับลูกค้าให้แต่เขาต้องการที่จะไปเข้าใจกลไกการทำงานของจักรยานเข้าใจกลไกการทำงานของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เขามีโอกาสได้ไปสัมผัสว่าเรื่องพวกนี้มันทำงานยังไงสิ่งนี้ทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้ครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยได้รับความฝันนะครับแรงบันดาลใจจากการที่มีรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านเข้ามาในหมู่บ้านครับปรากฏว่าเขาก็เลยเห็นแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มากๆนะครับนึกอารมณ์ว่าสมัยนั้นเราไม่เคยเห็นรถยนต์กันนะครับมีรถยนต์ที่เป็นของไฮเทคชิ้นหนึ่งเนี่ยขับเข้ามาในหมู่บ้านโซอิจิโร่ครับเขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะสร้างเครื่องจักรหรือว่าอยากจะสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง คุณพ่อของโซอิจิโร่ก็เปิดเผยนะครับในครั้งหนึ่งเนี่ยว่าโซอิจิโร่ครับตอนเป็นเด็กเคยขโมยเงินของที่บ้านนะครับเพื่อที่จะออกไปนะครับซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมเครื่องบินซึ่งจะมีการจัดโชว์ที่สนามบินนะครับแต่ปรากฏว่าถึงแม้จะขโมยเงินของครอบครัวไปเนี่ยครับก็ยังไม่ได้พอที่จะจ่ายค่าเข้าชมครับเขาก็เลยไม่ได้ดูแต่เขาก็ยังตั้งใจที่จะดูอยู่ขอบสนามบินครับเพื่อที่จะดูการโชว์ของเครื่องบินตรงนั้นสมัยเด็กครับโซอิจิโร่เป็นเด็กที่เรียนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือพยายามเรียนครับแต่ว่าพอเรียนไม่ได้ดีเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะลาออกครับก็เลยลาออกกลางคันนะครับระหว่างที่เรียนอยู่นั่นแหละตอนนั้นอายุประมาณ15ปีครับแล้วก็ตัดสินใจหิ้วข้าวของนะครับเข้าไปที่เมืองหลวงนั่นก็คือโตเกียวเพื่อที่จะไปทำงานไปหาประสบการณ์ครับโดยที่ที่แห่งแรกที่เขาไปทำงานนะครับสำหรับเด็กที่ไม่มีวุฒินะครับไม่มีใบปริญญาไม่มีแม้กระทั่งใบจบม.ปลายเนี่ยก็เข้าไปสมัครงานได้ไม่กี่ที่ถูกไหมฮะบริษัทที่เขาเข้าไปสมัครงานเนี่ยนั่นก็คือบริษัทที่เป็นอู่ซ่อมรถครับโดยอู่ซ่อมรถแห่งแรกที่เขาเข้าไปสมัครงานครับเป็นอู่ซ่อมรถที่มีชื่อว่าอาร์ตใส่ไก่มีการเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่คุณโซอิจิโร่เนี่ยเข้าไปทำงานตอนแรกครับเจ้าของอู่เนี่ยไม่ได้ให้ทำอะไรเลยครับนอกจากให้ช่วยเลี้ยงลูกในขณะที่ตัวเองเนี่ยไปซ่อมรถเท่านั้นแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับโซอิจิโร่ฮอนดะของเราเนี่ยก็ไม่ละทิ้งความพยายามนะครับตั้งใจเลี้ยงดูเด็กน้อยให้ดีที่สุดแล้วก็ขอเวลาบางส่วนครับของพ่อของเด็กคนนี้เพื่อที่จะได้เข้าไปช่วยงานบ้างปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีครับมีเหตุพลิกผันในชีวิตเขาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในโตเกียวครับหลายบ้านเรือนนะครับถล่มลงนะครับครอบครัวตอนนั้นก็กระจัดกระจายครับเหตุการณ์นั้นทำให้หลายคนนะครับที่เข้ามาทำงานในโตเกียวตัดสินใจที่จะแยกย้ายกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดครับอยู่ที่จังหวัดของตัวเองตอนนั้นก็เลยเหลือช่างอยู่แค่2คนครับก็คือช่างคนหนึ่งที่เป็นช่างประจำของอู่อยู่แล้วกับโชอิจิโร่ซึ่งนั่นเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เขาจะได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้อย่างเต็มที่หลังจากที่ทำงานได้6ปีครับโซอิจิโร่ในอายุ21ปีก็เลยตัดสินใจขอลาออกนะครับเพื่อที่จะกลับไปอยู่ที่บ้านแต่ว่าด้วยความที่เขามีความสามารถไว้ใจได้ครับแล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์เนี่ยเจ้าของอู่ตรงนั้นนะครับเจ้าของบริษัทก็เลยตัดสินใจที่จะให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนขายครับเป็นตัวแทนไปเปิดอีกสาขาหนึ่งที่บ้านเกิดของเขาอีกไม่กี่ปีต่อมานะครับเขาก็ได้ตั้งอีกบริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัทที่ผลิตวงแหวนลูกสูบครับเพื่อที่จะส่งให้กับผู้นำในตลาดตอนนั้นนะครับนั่นก็คือบริษัทโตโยต้าปรากฏว่าเขาผลิตมาจำนวนมากนะครับประมาณ 30,000 ชิ้นซึ่งจริงๆแล้วคือโตโยต้าเนี่ยรับซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอรับเข้าไปครับเอาไปตรวจสอบ QC ดูนะครับ QC ก็คือ Quality Control ครับว่าวัสดุที่ผลิตมานั้นได้มาตรฐานตามแบบของโตโยต้าหรือไม่เนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นโตโยต้าครับเห็นว่ามันไม่ได้มีคุณภาพมากพอก็เลยรับซื้อไปได้แค่3ชิ้นที่ผ่านคุณภาพทั้งๆที่คุณโซอิจิโร่ฮอนดะของเราเนี่ยผลิตไปถึง 30,000 ชิ้นเลยนะครับปรากฏว่าขายได้แค่3ชิ้นตอนนั้นเองครับคุณโซอิจิโร่ฮอนดะนะครับที่มีแนวคิดว่าเขาไม่อยากจะเรียนหนังสือนะครับเพราะว่าเขามองว่ามันไม่ได้จำเป็นเนี่ยก็เริ่มกลับมาคิดครับว่าเหตุผลที่เขาล้มเหลวจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ศึกษาหาความรู้สักเท่าไหร่นะครับไม่ได้มีองค์ความรู้ที่มากพอที่จะมาผลิตของที่มีคุณภาพ ก็เลยตัดสินใจกลับไปเรียนภาคค่ำที่มหาวิทยาลัยครับแล้วก็การเรียนเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่โรงงานต่างๆเพื่อไปดูงานเขาก็ไปศึกษาดูงานนะครับวิธีการควบคุมคุณภาพการผลิตสุดท้ายเขาก็สามารถผลิตครับออกมาเพื่อที่จะส่งของตามมาตรฐานให้กับโตโยต้าได้ในขณะที่ผลิตไปได้ด้วยดีครับปรากฏว่าตอนนั้นเข้าสู่ช่วงสงครามโลกพอดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้นญี่ปุ่นต้องการที่จะเอาเหล็กจำนวนมากนะครับในประเทศเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปผลิตเป็นอาวุธทำให้คุณฮอนดะก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะผลิตสินค้านะครับออกมาขายในตอนนั้นได้ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือโรงงานของเขาครับที่ตั้งอยู่เนี่ยโดนระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยทรุดตัวนะครับพังตัวลงไปธุรกิจก็แทบพังไปในทีเดียวปรากฏว่าหลังจากนั้นครับญี่ปุ่นก็คือแพ้สงครามใช่ไหมครับคุณโซอิจิโร่ก็เลยเห็นว่าตอนนั้นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยขาดแคลนน้ำมันครับแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เขาก็เลยประดิษฐ์นะครับสิ่งที่อยู่จากรอบตัวของเขาเนี่ยนั่นก็คือใช้กาต้มน้ำครับมาทำเป็นระบบไอน้ำแล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องยนต์ครับไปติดกับจักรยานที่มีอยู่ในบ้านของเขาให้ภรรยาใช้ตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นรถจักรยานยนต์นะครับปรากฏว่าคนที่เห็นภรรยาของคุณโซอิจิโร่ฮอนดะเนี่ยครับขับจักรยานยนต์ไปไหนมาไหนนะครับก็เลยมีความคิดว่าอยากจะได้บ้างนะครับแล้วก็พอเขาเห็นตรงนี้เขาก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจแต่ตอนนั้นครับด้วยความที่โรงงานเขาก็ไม่ค่อยที่จะมีของมาผลิตครับมีวัตถุดิบไม่เพียงพอเขาก็ไม่ได้ย่อท้อครับเขาพยายามที่จะเขียนจดหมายนะครับด้วยตัวเองเนี่ย 15,000 ฉบับส่งไปยังร้านจักรยานทั่วประเทศครับว่าใครพอที่จะมีอุปกรณ์มีวัสดุตรงนี้เหลือบ้างไหมใครพอที่จะมาร่วมโครงการนี้ได้บ้างไหมนะครับปรากฏว่ามีคนตอบกลับมาถึง 30% เลยนะครับนั่นก็คือประมาณ 5,000 ร้านที่พร้อมที่จะเป็น partner แล้วก็จัดหาวัตถุดิบให้ครับทำให้ในปี 1947 ครับเขาก็สามารถก่อตั้งบริษัท Honda Motor ได้นะครับแล้วก็ผลิตรถจักรยานยนต์รุ่นแรกนะครับนั่นก็คือ D-Type หรือที่รู้จักกันในชื่อ Honda Dream ครับซึ่งในเมืองไทยก็มีขายเหมือนกันและในปี 1964 ครับ Honda ก็กลายเป็นผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากการที่ partner ในประเทศต่างๆครับติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะเอารถจักรยานยนต์ไปขายความสำเร็จต่อมานะครับนั่นก็คือการที่คุณโซอิจิโร่ครับพยายามที่จะต่อยอดนะครับรถจักรยานยนต์ของตัวเองทำตามความฝันในวัยเด็กครับนั่นก็คือการผลิตรถยนต์เป็นของตัวเองโดยรถยนต์ที่เขาจะผลิตนี้นะครับเป็นรถยนต์ที่เขาเริ่มจากการศึกษาตลาดก่อนครับว่ารถยนต์ในสมัยนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างปรากฏว่าเขาก็มองเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนั้นรถยนต์มีหลายยี่ห้อเลยครับที่มาแข่งกันเขาต้องการที่จะสร้างความแตกต่างในตลาดโดยที่รถยนต์สมัยนั้นครับพอเอาไปเติมน้ำมันเอาไปขับมาเนี่ยก็จะปล่อยควันออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับมีก๊าซพิษเต็มไปหมดเขาก็เลยคิดว่าจะเอารถยนต์ที่ทำมาจากเครื่องยนต์ซึ่งมีมลพิษต่ำเนี่ยครับออกมาทำนะฮะสุดท้ายครับก็เลยสามารถผลิตรถยนต์ที่มีชื่อว่ารุ่น Honda Civic ได้นั่นก็คือรถยนต์รุ่นแรกนะครับที่ผลิตโดยบริษัทจากความสำเร็จนั้นครับเขาก็ต่อยอดจน Honda กลายเป็นบริษัทผลิตรถยนต์นะครับอันดับ 3 ของญี่ปุ่นครับแล้วก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาครับกลายเป็นอันดับ 3 ของโลกได้ในไม่ช้าถึงแม้ว่าคุณโซอิจิโร่ฮอนดะนะครับจะจากโลกนี้ไปนานแล้วนะครับแต่ว่าคุณเชื่อไหมครับว่าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเนี่ยเขาได้มีการเริ่มวิจัยนะครับในส่วนของเครื่องบินมาตั้งแต่ปี 1980 จนในปี 2003 ครับ บริษัท Honda สามารถจัดตั้งอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือ Honda Aircraft Company เปิดตัวเครื่องบินเจ็ตของตัวเองครั้งแรกนะครับ ก็คือชื่อว่า HA420 Honda Jet แล้วก็เอามาถูกใช้ในธุรกิจการบินนะครับอย่างเป็นทางการมาจนทุกวันนี้ นึกย้อนกลับไปในวันที่คุณโซอิจิโร่ฮอนดะนะครับมีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะผลิตรถยนต์เป็นของตัวเอง แล้วก็วันที่เขาขโมยเงินของครอบครัวเนี่ยไปที่สนามบินไปดูเครื่องบินนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สุดยอดมนุษย์เท่านั้นถึงจะสามารถทำได้นะครับทำให้คนเนี่ยไปอยู่บนฟ้าได้ วันนี้ครับเขากลายเป็นคนที่เขามีความฝันไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กทั้ง2อย่างนั่นก็คือการผลิตรถยนต์เป็นของตัวเอง แล้วก็การผลิตเครื่องบินเป็นของตัวเอง ทั้งหมดนี้นะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเขาผมคิดว่ามันคือเรื่องที่เขาไม่ยอมแพ้ครับเขากล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งมากเพียงพอเหมือนอย่างในวันที่เขาผลิตนะครับวงแหวนลูกสูบส่งให้โตโยต้าปรากฏว่ามันไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะถ้าเป็นเราหรือว่าเป็นหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเสียใจนะครับรู้สึกไม่พอใจกับตรงนั้น แต่สิ่งที่เขาย้ำกับตัวเองก็คือว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยทิ้งการเรียนมาทำให้ความรู้เรื่องวิชาการของเขาเรื่องวิทยาศาสตร์ของเขาไม่ได้ดีพอ เขาก็เลยอยากจะไปเสริมความรู้ตรงนี้ครับยอมทุ่มเทเวลาเรียนนะครับถึง2ปีในการกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัย เพื่อออกมาทำสิ่งที่ดีกว่าคำถามคือถ้าเป็นเราเราจะยอมทำอย่างนั้นไหมถ้าเป็นเราเราจะกล้าทำแบบที่คุณฮอนดะทำหรือเปล่าเพราะเราอาจจะรู้สึกว่าจะเสียเวลาอีก2ปีทำไมสู้มาทำธุรกิจใหม่เลยไม่ง่ายกว่าหรอแต่นี่คือสิ่งที่คุณโซอิจิโร่ฮอนดะสอนเราแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราไว้นะครับถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมมีอีกหลายเรื่องเลยที่อยากเอามาเล่าให้ฟัง ดังนั้นตอนนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามและก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
และใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มหลังบ้านของผมนะครับ The Insider Community ก็อย่าลืมจอยกันเข้ามาได้ อันนี้จอยฟรีนะครับ เป็นกลุ่มหลังบ้านเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจและนักการตลาดที่เข้ามาแบ่งปันสอบถาม แล้วก็แชร์ข้อมูลกันผมว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์แล้วก็น่ารักกันมากๆเลย ก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ top comment